มหาเศรษฐีผู้เย็นชาที่อาศัยอยู่ในคฤหาสน์หรูใจกลางกรุงเทพ ได้ทำให้คนรับใช้มากกว่า 20 คนต้องวิ่งหนีไปภายในเวลาเพียง2 สัปดาห์ไม่มีใครทนต่อความจู้จี้จุกจิกบรรยากาศที่อึมครึมและลูกชาย2 คนที่เป็นอัมพาตที่เย็นชาเหมือนรูปปั้นหินได้ ผู้คนเรียกเขาว่าสัตว์ร้ายที่มีเงิน แต่แล้วหญิงสาวผู้ยากจนคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นโดยไม่มีวุฒิการศึกษาและไม่มีประสบการณ์ และในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์เธอก็ทำให้เด็กทั้งสองคนเปลี่ยนไปมหาเศรษฐี อึ้งกับคุกเข่าลงอย่างนิ่งอึ้งต่อหน้าความจริงที่เขาพยายามปกปิดมาตลอดชีวิตเกิดอะไรขึ้นทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงเปลี่ยนทุกอย่างได้โปรดตั้งใจฟังและติดตามเรื่องราวที่เต็มไปด้วยอารมณ์นี้ จนจบคำถามคฤหาสน์ตระกูลธนัทตั้งอยู่อย่างเงียบสงบ ที่ปลายถนนสายหลักที่มีต้นไม้ร่มรื่นในย่านสุขุมวิทกรุงเทพมหานครล้อมรอบด้วยบ้านหาหรูหราที่สุดในเมืองแต่คฤหาสน์หลังนี้ แม้จะโออากลับแพร่ซ่านด้วยความเย็นชาที่มองไม่เห็นทำให้ใครก็ตามที่เดินผ่านรู้สึกขนลุก ชาวบ้านแถวนั้นต่างพูดกันว่าบ้านนั้นมีเรื่องแล้วเมียตายลูกนอนติดที่เจ้าของบ้านก็เย็นชาเหมือนน้ำแข็งไม่มีใครกล้าพูดเสียงดัง และไม่มีใครอยากทำงานที่นั่นจากภายในรั้วเหล็กบานใหญ่เงาคนเดินไปมาอย่างเงียบเชียบแต่ไม่มีใครอยู่นานคนรับใช้ 25 คนมาและไปภายในเวลาเพียง2 สัปดาห์ไม่มีใครทนต่อความเข้มงวดและความเงียบที่หนักอึ้งของคุณธนัท อดีตนักธุรกิจผู้เก่งกาจและกว้างขวางซึ่งตอนนี้กลายเป็นเหมือนวิญญาณที่ล่องลอยอยู่ในคฤหาสน์ที่เคยเป็นรังรักที่อบอุ่นการดาภรรยาของเขาเสียชีวิตในอุบัติเหตุทางรถยนต์ระหว่างเดินทางท่องเที่ยวกับลูกชายฝาแฝดคือตะวันและฟ้าเธอเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเด็กทั้งสองรอดชีวิตแต่ได้รับบาดเจ็บที่กระดูกสันหลังอย่างรุนแรงเป็นอัมพาตครึ่งท่อนล่าง ตั้งแต่นั้นมาเสียงหัวเราะก็หายไปจากบ้านในตอนกลางวัน คิดหาสนดำเนินไปเหมือนเครื่องจักรพยาบาลมาตรงเวลาเพื่อจัดยาหมอจากอรุณคลินิกมา เยี่ยมทุกสัปดาห์พนักงานทำความสะอาดเงียบเหมือนเงาในตอนกลางคืนคุณธนัทนั่งคนเดียวในห้องทำงาน มองดูรูปภรรยาบนโต๊ะทั้งบ้านเหมือนติดอยู่ในความเจ็บปวดที่ไร้คำพูด คุณธนัทเคยเป็นชายในอุดมคติประสบความสำเร็จสุขุมรักภรรยาและลูก แต่หลังอุบัติเหตุเขาปิดตัวลงไม่มีใครเห็น เขายิ้มอีกเลยและไม่มีใครกล้าชวนคุยทุกการตัดสินใจถูกประกาศออกมาอย่างเย็นชาห้ามเปิดทีวีดังเกินไปห้ามเปิดมากอ่านหากไม่ได้รับคำสั่งห้ามให้เด็กกินอะไรนอกเหนือจากรายการอาหารของหมอคนรับใช้คนหนึ่งที่แอบให้เด็กกินพุดดิ้ง ถูกไล่ออกในคืนนั้นโดยไม่มีเวลาเก็บของตะวันและฟ้า เด็กชายฟาเฟดวัย6 ขวบนั่งนิ่งบนรถเข็น2 คันในห้องเล่นชั้นหนึ่งทุกวัน พวกเขาได้รับอนุญาตให้ออกไปข้างนอกเพียง1 ชั่วโมง ภายใต้การดูแลของพยาบาลพิษซึ่งส่งมาจากอรุณคลินิกพิษยุ่งอยู่กับตารางเวลาเสมอและไม่มีอารมณ์ความรู้สึก เธอเพียงทำตามหน้าที่และมองว่าเด็กทั้งสองปนภารกิจที่ต้องทำให้สำเร็จบ่ายวันหนึ่งในเดือนเมษายนฝนตกหนักอ้ามกลางสายฝนรถคันเก่าหยุดลงที่หน้าคริสต์มาสหญิงสาวคนหนึ่งถือตะกร้าพลาสติกร่างเล็กมัดผมเรียบร้อยก้าวลงมาเสื้อผ้าเธอเปียกโชกแต่ดวงตายังเป็นประกายเธอกดกริ่งรปภ.ขมวดคิ้วเหลือบมองประวัติที่เธอยื่นให้มะลิอายุ30 ปีจากนครปฐม คุณมาทำอะไรเขาถามฉันได้รับการแนะนำมาทำงานเป็นคนรับใช้ ได้ยินว่าบ้านนี้กำลังต้องการคนมะลิตอบเสียงเบาแต่หนักแน่นเธอเป็นคนที่26ในรอบ2 สัปดาห์เข้ามาสิ แต่ฉันขอเตือนตรงๆอย่าหวังว่าจะอยู่เกิน3 วันประตูเปิดออกมะลิเดินเข้าไปมือกระชับหูหิ้วตะกร้าแน่นเธอไม่รู้ว่าอะไรกำลังรออยู่หลังประตูไม้บานใหญ่นั้นรู้เพียงว่าเธอต้องการงานต้องการมาก แม่ของเธอกำลังรอเงินฟอกไตทุกสัปดาห์เธอ ไม่สามารถกลับไปมือเปล่าได้ในห้องรับแขกคุณธนัทนั่งหม่อลอยหมุนแก้วน้ำเปล่า เมื่อเห็นมะลิเดินเข้ามาเขาเงยหน้าขึ้นสายตาเย็นชาจนหน้าขนลุก คุณเป็นคนใหม่เหรอ เขาถามเสียงพร่าค่ะฉันชื่อมะลิฉันรู้วิธีดูแลเด็กทำอาหารซักรีดฉันจะทำให้ดีที่สุด คุณธนัทไม่ตอบทันทีสายตาเขาหยุดอยู่ที่รองเท้าพลาสติกที่ขอบขาดของเธอเขาเคยเป็นคนเจ้านายที่ละเอียดถี่ถ้วนตอนนี้ยิ่งเข้มงวดมากขึ้นต่อไม่รู้ทำไมเขาถึงไม่ไล่เธอไปเหมือนคนก่อนๆอยู่ให้ครบสัปดาห์ถ้าทำได้ก็อยู่ต่อถ้าไม่ได้ก็ไปทันทีไม่ต้องพูดอะไรอีก เขาหันหลังเดินจากไปพูดห้วนๆ คำมะลิก้มหัวใจเต้นรัวแต่แววตาเธอไม่มีความหวาดกลัว คืนนั้นมะลิถูกพาไปหาเด็กทั้งสองห้องขาวสะอาดจนดูไร้คะ ความรู้สึกเด็กสองคนนั่งหันหลังให้ประตูสายตาว่างเปล่ามะลิเดินแข อาไปอย่างแผ่วเบาสวัสดีจ้ะเด็กๆครูชื่อมะลินะจ๊ะจะมาเล่นกับพวกหนู เธอยิ้มอย่างอ่อนโยนไม่คาดหวังคำตอบเธอหยิบรูปวาดจากตะกร้าที่เป็นรูปเด็กฟาเฟต สองคนกำลังเตะบอลในสนามโรงเรียนพร้อมรอยยิ้มสดใสเธอวางลงบนโต๊ะใกล้ตะวัน ครูเชื่อว่าวันหนึ่งพวกหนูจะวิ่ง โด้เหมือนในรูปนี้ครูไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แต่ครูเชื่อตะวันมองรูปแล หัวมองเธอตาขยับเล็กน้อยฟ้าหันหัวมาเงียบๆมะลิไม่พูดอะไรเพิ่มเธอนั่งลงข้างๆแล้วเล่าหานิทาน เสียงของเธอเบาเหมือนลมทำให้บรรยากาศครั้งแรกไม่หนักอึ้ง เหมือนที่ผ่านมานอกประตูพยาบาลพิษยืนกอดอกสังเกตผ่านช่องประตูที่เปิดแง้ม เธอเหยียดยิ้ม ผู้หญิงคนนี้เดี๋ยวก็เหมือนคนก่อนๆนั่นแหละความสงสารช่วยอะไรไม่ได้หรอกพิษคิดนั่นใจแต่คืนนั้นเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนที่ตะวันดึงผ้าห่มมาห่มให้น้องและฟ้าเรียกเบาๆ พี่จ๋าพาวาดรูปอีกนะ เสียงนั้นเบาเหมือนลมหายใจ แต่เพียงพอที่จะทำให้พ่อที่ยืนเงียบอยู่ตรงระเบียงต้องหยุดกึกคุณธนัทไม่ได้เดินเข้าไปเขาเดินจากไปใจเริ่มสั่นไหวนา นะแค่ไหนแล้วที่เขาไม่ได้ยิน ลูกพูดแต่เขาเตือนตัวเองว่าอย่าหวังคะความหวังมีแต่จะทำให้เจ็บมากขึ้นในห้องมะลิปิดไฟเบาๆ แล้วร้องเพลงกล่อมเด็กด้วยสำเนียงท้องถิ่นที่คุ้นเคย เด็กทั้งสองหลับไปในเสียงฝนตกกระทบชายคาคริส หาสนเงียบสงบเหมือนเคย แต่คืนนี้ในมุมเล็กๆมีบางอย่างเปลี่ยนไป เพียงแต่ยังไม่มีใครสังเกตเห็นเช้าวันรุ่งขึ้นแสงแดดแรกของวันศาสตร์ส่องผ่านหน้าต่างห้องครัวขนาดใหญ่กระทบใบ หน้าที่กำลังวุ่นวายกับการเตรียมอาหารเช้าของมะลิ เธอตื่นตั้งแต่ตี 5ทำความสะอาดครัวอุ่นโจ๊กข้าวโอ๊ตตามรายการ อาหารที่หมอจากอรุณคลินิกกำหนดทุกวัตถุดิบต้องถูกต้องตามสัดส่วน ห้ามปรุงแต่งเพิ่มมะลิปรุงเสร็จก็จัดวางบนถาดอย่างระมัดระวังยกไปที่ห้องเล่ ณที่ตะวันและฟ้ามักจะถูกวางบนรถเข็นตั้งแต่เช้ามืดเพื่อรับแดดหนครึ่งชั่วโมงก่อนเริ่มทำกายภาพเธอเดินเข้าไปยิ้มโจ๊กของเด็กๆมาแล้วจ้ะ ครูมะลิแอบใส่เม็ดบัวลงไปนิดหน่อยหอมมากเลยนะตะวันเบือนหน้าหนีสายตาหมอมองออกไป นอกชานฟ้ามองชามโจ๊กนิ่งๆแล้วมองเธอด้วยสายตาเอียงอาย มะลิไม่บังคับเธอนั่งลงระหว่างรถเข็นสองคันเปิดโทรศัพท์เครื่องเก่าเปิดเพลงเด็กเบาๆเพลงสามคนพ่อแม่ลูกดังขึ้นบ้าบ้าเธอเริ่มเล่าการครั้งหนึ่ง มีพี่น้องฟาเฟสสองคนอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆชอบเตะบอลมาก แต่วันหนึ่งเกิดพายุมีมังกรบินลงมา แล้วเอาขาของเด็กชายทั้งสองไปทั้งหมู่บ้านเศร้ามากตะวันเริ่มหันมาทางเธอฟ้าเงยหน้าขึ้นนิดหนึ่ง มะลิเล่าต่อเสียงเรียบแต่สื่ออารมณ์ นั้นเด็กชายทั้งสองไม่ยอมแพ้ พวกเขาเริ่มเรียนรู้วิธีใช้มือวาดภาพกอกอ่านแข่งบอลลงบนกระดาษแล้วเรียนรู้วิธีทำทุกอย่างด้วย รอยยิ้มตะวันโพร่งออกมาเสียงเบามาก จบยังครับมาโลยิ้มหันไปหาดูยังจะหนูครูยังมีเรื่องอีกเยอะแต่ตอนนี้เรากินโจ๊กกันก่อนแล้วครูจะเล่าต่อนาฟ้ามองพี่ชายตะวันพยักหน้าเบาๆ ฟ้าส่งมือที่ยังอ่อนแรงไปแตะทีช้อนมะลิดีใจจนอยากจะร้องไห้แต่ไม่แสดงออกเธอค่อยๆป้อนโจ๊กทีละช้อนพลางเล่าเรื่องนิทานที่เธอคิดขึ้นเอง พยาบาลพิษเดินเข้ามาเห็นภาพตรงหน้าขมวดคิ้วเล็กน้อย ผู้เสียงเย็น คุณมะลิฉันเตือนแล้วนะ ห้ามใส่อะไรเพิ่มนอกเหนือจากคำสั่งหมอมะลิตอบอย่างสุภาพค่ะ ฉันแค่ใส่เม็ดบัวต้มเปื่อยไป3 เม็ดไม่มีเกลือหรือน้ำตาลเด็กๆจะ โดทานง่ายขึ้น ตอนฉันมาถึงเด็กๆไม่ยอมทานโจ๊กมา2 วันแล้วนะพี่ต่อบออย่างเย็นชาไม่ต้องมายุ่งคุณแค่ทำตามหน้าที่อย่าคิดว่าตัวเองพิเศษมะลิเงียบ เธอรู้ดีว่าคนอย่างเธอพูดมากไปมีแต่เสีย เมื่อมื้อเช้าจบเธอเก็บชามลงไปล้างแล้วกลับมาทำความสะอาดห้อง ขณะเช็ดฝุ่นบนโต๊ะเรียนเล็กๆของเด็ก ทั้งสองมะลิเจอสมุดวาดเขียนเก่าข้างในมีลายเส้นขยุกขยิกส่วนใหญ่ดูไม่ออกว่าเป็นรูปอะไรแต่มีหน้าหนึ่งวาดคนสองคนอาจจะเป็นพ่อกับแม่จูงมือเด็กสองคนยืนอยู่ท่ามกลางทุ่งดอกไม้ข้างล่างมีลายมือเด็กเขียนว่าหนูคิดถึงแม่ใจของมะลิแทบสลายบ่าย วันนั้นคุณธนัทเรียกมะลิขึ้นไปที่ห้องทำงานชั้นสองเธอเดินเข้าไปก้มหัวอย่างนอบน้อมเขานั่งอยู่หลังโต๊ะทำงานเสียงดี ยอนคุณคิดว่าตัวเองเก่งกว่าหมอเหรอฉันได้ยินพยาบาลพิษบอกว่าคุณน่ะ อบเพิ่มอาหารในรายการรักษาเมื่อลิกลืนน้ำลายพยายามสงบสติค่ะฉันขอโทษ ฉันแค่คิดว่าถ้าเด็กๆทานได้ก็จะมีแรงทำกายภาพ คุณมีใบรับรองแพทย์ไหมมีวุฒิด้านโภชนาการไหมเขาพูดขัดสายตาไม่ละจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ไม่มีค่ะแต่ฉันเคยดูแลน้องชายที่เป็นอัมพาตจากอุบัติเหตุ ตุรู้วิธีทำอาหารอ่อนที่กลืนง่ายที่นี่ไม่ใช่สถานสงเคราะห์เขากดเสียงต่ำฉันไม่ต้องการความสงสารฉันต้องการระเบียบและความเป็นมืออาชีพ มาลิเม้มริมฝีปากเธอยืนนิ่งครู่หนึ่งแล้วพูดเบาๆ ขอโทษค่ะ แต่บางครั้งความเป็นมนุษย์ก็มีผลมากกว่ายาเขาสวนกลับมาเงยหน้ามองเธอตรงๆครั้งแรกในสายตาเย็นชานั้นมีประกายประหลาดเหมือนทั้ง โกรธทั้งเจ็บคุณคิดว่าตัวเองเป็นใครถึงมาสอนวิธีเลี้ยงลูกกับผมขาพูดเบาแต่คมเหมือนมีดมะลิก้มหัวฉันเป็นเพียงลูกจ้างแต่เป็นคนที่รักเด็กค่ะเธอเดินจากไปโดยไม่รอให้ถูกไล่ออก คืนนั้นเธอนั่งเงียบๆในห้องเล็กข้างห้องเก็บของที่จัดไว้ให้คนรับใช้ มะลิเปิดโทรศัพท์ดูรูปน้องชายเก่งคนที่เคยเป็นอัมพาตครึ่งตัวจากไฟช็อตเพ และการดูแลของเธอทำให้เก่งฟื้นตัวได้เกือบทั้งหมดตอนนี้เป็นช่างไฟอยู่ที่บ้านเกิดคิดได้ ดังนั้นเธอก็ยิ่งมั่นใจในสิ่งที่เธอกำลังทำ1 สัปดาห์ ผ่านไปตะวันแล้วฟ้าไม่ร้องไห้โวยวายเวลาอาบน้ำอีกตะวันเริ่มพูดมากขึ้น แม้จะเป็นเพียงคำสั้นๆฟ้าก็เริ่มวาดรูปที่ชัดเจนขึ้น มีสีสันมีฉากมีอารมณ์พยาบาลพิษเริ่มไม่พอใจเธอเริ่มวางแผนจงใจทำสมุดยาหายแล้วป้ายสีให้มะลิ แต่คุณธนัทเช็คกล้องวงจรปิดแล้วรู้ความจริงพิษถูกเตือนเบาๆ ส่วนมะลิไม่ถูกไล่ออกเที่ยงวันหนึ่งขณะมะลิเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเธอพบแผงยาใหม่ในลิ้นชักชนิดที่ไม่เหมือนกับยา ตัวไหนที่เคยเห็นก่อนหน้านี้เธอสงสัยจึงแอบถ่ายรูปไว้ด้วยโทรศัพท์แล้วค้นหาข้อมูลในเน็ตผลลัพธ์ทำให้เธอทา กกยาที่มีส่วนประกอบกดประสาทส่วนกลางใช้ในการรักษาโรคจิตเภทขัน นรุนแรง ทำไมเด็กที่แค่เป็นอัมพาตทางการเคลื่อนไหวถึงต้องใช้ยานี้มะลิเริ่มเอะใจหรือว่ามีบางอย่างกำลังถูกปกปิด คืนนั้นเมื่อเด็กๆหลับลึกเธอนั่งจดบันทึกตารางการกินยา ทั้งหมดอาการของเด็กหลังได้รับยาแต่ละโดส เธอพบกฎเกณฑ์อย่างหนึ่งคือหลังจากกินยาใหม่ ดกๆมักจะหลับลึกอ่อนเพลียแม้แต่ละจนไม่อยากทานอาหารเธอตัดสินจะโทรหาคนเดียวที่เธอเชื่อใจหมอเทพคนที่เคยรักษาน้องชายของเธอพี่เทพคะขอโทษที่โทรมาดึกแต่ฉันเห็นบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากลยาที่เด็กๆกินดูเหมือนไม่ถูกต้องปลายสายเงียบไป 2-3 วินาทีแล้วเสียงทุ้มก็ดังขึ้นส่งรูปมาให้พี่เดี๋ยวพี่เช็คให้มะลิรีบส่งรูปทะอายแผงยาไปครู่หนึ่งหมอเทพส่งข้อความกลับมาตัวนี้ไม่ใช่สำหรับเดย์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ใช่ยาฟื้นฟูการเคลื่อนไหวแปลกมาก มะลิกำโทรศัพท์แน่นลางสังหรณ์ไม่ดีเริ่มเกาะกินใจข้างนอกลมเริ่มพัดแรงพายุจากที่ไกลๆกำลังเคลื่อนเข้ามาท่ามกลางความมืดที่คืบคลาน เสียงฟ้าร้องดังสนั่นเหมือนคำเตือน เธอเงยหน้ามองผ่านหน้าต่างบาร์ น้าเล็กที่คริสฮาสอนซึ่งกำลังจมลงในความหนาวเหน็บมะลิรู้ว่าเธอเพิ่งก้าวเข้าสู่การเดินทางที่ไม่มีทางถอยหลังและนี่ไม่ใช่แค่เรื่องงานอีกต่อไป นี่คือเรื่องคอขาดบาดตายของเด็กสองคนและของหัวใจเธอเองเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์ที่แสงแดดอันแสนอบอุ่นสาดส่องผ่านกิ่งก้านของต้นลี้ลาวดีในสวนของคริฮาสสาดกระทบลงบนใบหน้าอันขาวนวลของเด็กน้อยทั้งสองที่นั่งอยู่บนรถเข็น ฟ้าน้อยกำลังตั้งใจใช้สีเทียนวาดภาพใหม่ ส่วนตะวันนี่ก็จดจ่ออยู่กับหนังสือการ์ตูนเล่มเก่าที่มะลินำมาจากต่างจังหวัดบรรยากาศที่เคยอึมครึมดูเหมือนจะเริ่มเปลี่ยนไปแม้จะเป็นเพียงมุมเล็กๆในคริสฮาซนที่เคยเงียบเหงาแห่งนี้ก็ตาม มะลินั่งอยู่ข้างๆพลางปอกผลไม้และเฝ้ามองเด็กๆเธอไม่ได้เรียกพวกเขาว่าคุณหนูอีกต่อไปแต่เรียกด้วยชื่อที่สนิทสนมว่าตะวันจ๊ะฟ้าจ๊ะ กินส้มหน่อยไหมจ๊ะมะลิแกะส้มไร้เมล็ดที่แช่เย็นไว้ให้เด็กๆตะวันรับไปแล้วยิ้มออกมาบางๆส่วนฟ้าก็อมส้มไว้ในปากแล้วพยักหน้าแทนคำขอบคุณทันใดนั้นประตูเปิดออกเบาๆ คุณธนัทเดินเข้ามา เขาไม่ได้พูดอะไรเพียงแต่มองดูภาพตรงหน้าด้วยสายตาที่แปลกไปอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในบ้านของตัวเอง ตะวัน เด็กที่เคยเงียบขรึมและไม่พูดไม่จาตอนนี้กลับถามขึ้นมาว่าครูมะลิครับถ้าผมหัดว่ายน้ำผมจะใช้มือว่ายน้ำได้ไหมครับ มะลิพยักหน้าตอบทันทีว่า ได้สิลูก คนที่เดินไม่ได้ก็ยังว่ายน้ำด้วยมือได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูจะสอนวิธีให้นะจ๊ะ สายตาของคุณธนัทหยุดนิ่งอยู่ตรงนั้นนานมาก ก่อนที่เขาจะพูดขึ้นเบาๆโดยไม่มองหน้ามะลิว่าเตรียมตัวให้เด็กๆด้วยนะวันนี้มีนัดตรวจร่างกายที่อรุณคลินิกมะลิชะงักไปทันทีเธอรู้ว่าการตรวจครั้งนี้สำคัญมาก แต่หลังจากที่พบยาประหลาดในวันนั้นความรู้สึกไม่สบายใจก็ยังคงวนเวียนอยู่ในใจ อย่างไรก็ตามเธอยังคงรักษาน้ำเสียงให้ปกติและตอบรับว่าค่ะเดี๋ยวฉันเตรียมของให้เด็กๆเองค่ะ ช่วงบ่าย รถยนต์7ที่นั่งสีดำคันหรูของคลินิกมาจอดรอที่หน้าประตูพยาบาล2คนในชุดกาวขาวก้าวลงมาจากรถ ใบหน้าของพวกเขาเรียบเฉยราวกับรูปปั้น หนึ่งในนั้นคือพยาบาลอร หัวหน้าพยาบาลที่ยื่นรายการตรวจให้มะลิมะลิมองดูคร่าวๆ เห็นหัวข้อการประเมินปฏิกิริยาของระบบประสาทส่วนกลาง และการรักษาเสถียรภาพทางพฤติกรรมถูกแต้มด้วยสีแดงมะลิก้มหน้าไม่กล้าซักถาม แต่ความสงสัยในใจยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น รถพาตะวันฟ้าและมะลิไปยังอรุณคลินิก คลินิกแห่งนี้ตั้งอยู่ในอาคารหรูหราย่านสาทรมีป้ายชื่อทันสมัยตกแต่งภายในอย่างโอ่อ่า และพนักงานต้อนรับที่แต่งตัวสุภาพ ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบจนเกินไปราวกับเปลือกที่ถูกขัดเกลามาอย่างดีว่าข้างในกลับแตกต่างออกไป มะลินั่งรอที่โถงทางเดินในขณะที่เด็กทั้งสองถูกพาเข้าห้องประเมินส่วนตัวเธอนั่งไม่ติดที่สายตาเฝ้ามองประตูแต่ละบานที่เปิดและปิดลง1 ชั่วโมงผ่านไปพยาบาลอ่อนเดินออกมาพร้อมถุงยาแล้วบอกว่าให้ใช้ยาตัวเดิม คุณไม่ต้องสนใจว่าคืออะไรแค่ให้เด็กๆกินตามเวลาก็พอ มะลิรับถุงยามาโดยไม่พูดอะไรแต่เมื่อพยาบาลอรหันหลังไปเธอก็รีบถ่ายรูปหน้ากล่องยาเก็บไว้ทันที เธอรู้ดีว่าไม่ควรวู่วาม เธอต้องการหลักฐานระหว่างทางกลับบ้านเด็กทั้งสองดูเหนื่อยล้าอย่างเห็นได้ชัดฟ้าหลับไปบนไหล่ของเธอส่วนตะวันก็นั่งหมอลอยสายตาว่างเปล่าเหมือนคนหลงทางมะลิเรียกเบาๆแต่ตะวันไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองทำให้เธอรู้สึกเจ็บแปลบที่หัวใจ คืนนั้นเธอรีบโทรหาหมอเทพคนเดียวที่เธอเชื่อใจ ฉันมีรูปยาตัวใหม่มาให้ครับพี่ดูเหมือนจะเป็นยาตัวเดียวกับวันก่อนพี่ช่วยเช็คให้หน่อยนะคะ หมอเทพส่งข้อความตอบกลับมาจนมะลิถึงกับเหงื่อการไหลพราก ยาตัวนี้ไม่เพียงแต่ไม่เหมาะสมแต่มันยังยับยั้งการพัฒนาของระบบประสาท หากใช้ในระยะยาวใครก็ตามที่สั่งยานี่ให้เด็กที่เป็นอัมพาตทางการเคลื่อนไหวกำลังมีปัญหาแน่ๆมะลินั่งหมอลอยเธอไม่ใช่หมอ แต่เธอเข้าใจดีว่ามีบางอย่างผิดปกติอย่างร้ายแรง และมันอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตของเด็กทั้งสองวันรุ่งขึ้นมะลิอาศัยจังหวะที่คุณธนัทออกไปประชุมแอบเข้าไปเช็คใบสั่งยาเก่าๆในตู้ เธอพบใบสั่งยาหลายใบที่ระบุวันที่ไม่ชัดเจน และชื่อหมอที่สั่งยาเหล่านั้นก็เป็นชื่อแปลกๆที่ไม่สามารถค้นหาใน Google ได้ เธอใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปทีละใบ แล้วส่งทั้งหมดไปให้หมอเทพ1 ชั่วโมงต่อมามีข้อความตอบกลับมะลิ ชื่อหมอพวกนี้ไม่มีอยู่ในระบบของกระทรวงสาธารณสุขส่วนใหญ่เป็นชื่อปลอมหรือไม่ได้ประกอบวิชาชีพในไทย เธอกำลังยุ่งอยู่กับเรื่องที่อันตรายมากนะ มะลินั่งลงบนพื้นอย่างอ่อนแรงความทรงจำเล็กๆน้อยๆที่เคยกระจัดกระจายเริ่มต่อกันเป็นภาพที่ชัดเจนทั้งท่าทีเมินเฉยของพยาบาลพิษปฏิกิริยารุนแรงของพวกเขาเมื่อเธอเปลี่ยนเมนูอาหารและอาการเหนื่อยล้าหลังกินยาทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญเธอตัดสินใจว่าต้องทำอะไรบางอย่าง แต่จะทำอย่างไรล่ะ ถ้าไปแจ้งความจะมีใครเชื่อคนรับใช้อย่างเธอไหมและถ้าความแตกคุณธนัทจะไล่เธอออกทันทีหรือเปล่าคืนนั้นเมื่อเด็กๆหลับลึกมะลินั่งลงเขียนบันทึกเรื่องราวตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันอย่างละเอียดเธอจดทุกอาการผิดปกติทุกครั้งที่ให้ยาและทุกบทสนทนาเธอถ่ายรูปสมุดวาดเขียนของฟ้า ภาพสุดท้ายเป็นรูปหมอถือเข็มฉีดยาและเด็กสองคนที่กำลังร้องไห้ เช้าวันต่อมาเมื่อคุณธนัทเตรียมตัวจะพาลูกๆไปบำบัด มะลิก็เดินเข้าไปด้วยสายตาที่เด็ดเดี่ยว คุณธนัทขาฉันขอโทษนะคะแต่ฉันมีเรื่องต้องคุยด้วยค่ะคุณธนัทหันมามองด้วยความแปลกใจเป็นครั้งแรกที่มะลิใช้เสียงที่แข็งกร้าวแบบนี้ ฉันคิดว่ายาที่เด็กๆกินมันไม่ถูกต้องค่ะฉันไม่ใช่หมอแต่ฉันได้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญมาแล้ว ยาที่เด็กๆกินอยู่ตอนนี้ไม่ใช่ยาฟื้นฟูการเคลื่อนไหวแต่มันคือยากดประสาทค่ะ คุณธนัทถึงกับอึ้งคุณพูดว่าอะไรนะ มะลิพูดต่อฉันรู้ว่าวันนี้ฉันอาจจะถูกไล่ออกแต่ฉันต้องพูดค่ะฉันมีหลักฐานคุณลองดูนี่ก่อนสิคะ เธอยื่นโทรศัพท์ให้เขาคุณธนัทเลื่อนดูรูปภาพทีละรูปจนหยุดอยู่ที่รูปใบสั่งยาปลอม คิ้วของเขาขมวดเข้าหากันสายตาสั่นไหว เขามองเธอสลับกับเด็กทั้งสองที่นั่งรออยู่ไกลๆด้วยใบหน้าที่หม่นหมอง1 นาทีผ่านไปเหมือนยาวนานนับศตวรรษแล้วเขาก็พูดช้าๆคุณคิดว่าคลินิกที่ผมลงทุนไปจะกล้าทำใบสั่งยาปลอมงั้นเหรอ มะลิเงยหน้ามอง คุณเป็นนักลงทุนของอรุณคลินิกเหรอคะเขาพยักหน้าตอบ ผมลงเงินไปแต่ไม่ได้เข้าไปก้าวก่ายงานวิชาชีพตั้งแต่ภรรยาผมเสียชีวิต ผมก็ปล่อยให้หัวหน้าแพทย์เป็นคนดูแลเรื่องการรักษาทั้งหมด มะลิมองเขาและสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดในสายตาฉันคิดว่าบางทีคุณเองก็ถูกหลอกเหมือนกันค่ะ เธอลดน้ำเสียงลงแต่นั่นไม่สำคัญเท่ากับว่าเราจะทำอย่างไรต่อไป คุณธนัทไม่ตอบทันทีเขาเดินออกไปที่ชานบ้าน มองดูลูกชายทั้งสองที่นั่งเงียบๆกลางแดดแล้วเขาก็พูดเบาๆว่า เตรียมสำเนาหลักฐานทั้งหมดให้ผมด้วยผมจะนัดพบผู้อำนวยการคลินิกบ่ายนี้มะลิพยักหน้าเธอรู้ว่านับจากวินาทีนี้ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอไม่ใช่แค่คนรับใช้อีกแล้วและคุณธนัทก็ไม่ใช่พ่อที่ติดอยู่ในความเจ็บปวดเพียงลำพังอีกต่อไป จากมุมเล็กๆในคิดฮาซานแสงสว่างเริ่มรำไรแต่ทางข้างหน้ายังคงอีกไกล และสิ่งที่รอพวกเขาอยู่อาจเป็นขุมอำนาจที่ใหญ่เกินกว่าที่พวกเขาจะจินตนาการได้บ่ายวันนั้น กระท่าสวนตระกูลธนัทเงียบเหงาผิดปกติไม่มีเสียงทีวีหรือเครื่องดูดฝุ่นเหมือนวันก่อนๆมีเพียงเสียงลมพัดผ่านสวนและลอดตามช่องประตูเหมือนเสียงกระซิบเตือนภัยมะลินั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานเล็กๆในห้องส่วนตัว เบื้องหน้าของเธอคือแฟลชไดรฟ์ที่เก็บรูปภาพใบสั่งยาบทวิเคราะห์ของหมอเทพและบันทึกอาการของเด็กๆรวมถึงคลิปเสียงที่เธอแอบบันทึกตอนพยาบาลพิษคุยกับพนักงานคลินิก ทุกครั้งที่ได้ฟังบทสนทนาเหล่านั้นเธอจะรู้สึกเย็นวาบที่สันหลัง ให้ยาโดสเดิมต่อไป ไม่ต้องสนว่าอาการจะเป็นยังไงถ้ามีผลข้างเคียงค่อยรายงานหมอทีหลังทางด้านนักลงทุนถ้าไม่ถามก็ไม่ต้องบอกไม่มีใครอยากมีเรื่องอื้อฉาวเด็กรับใช้คนนั้นเริ่มสงสัยแล้วนะ ต้องจับตาดูไว้ให้ดี มะลิรู้ว่าเธอก้าวออกห่างจากพื้นที่ปลอดภัยมาไกลมากแล้ว แต่เธอจะหันหลังกลับไม่ได้ คุณธนัทนัดพบที่สำนักงานใหญ่ของอรุณคลินิก ซึ่งเป็นตึกหรู5ชั้นใจกลางเมือง มะลิไม่ได้ตามไปด้วยเขาบอกให้เธออยู่บ้านดูแลเด็กๆและรักษาตัวให้ปลอดภัยแต่มะลิก็นั่งไม่ติด เธอส่งข้อความหาหมอเทพว่า ถ้าพี่ว่างรบกวนไปช่วยคุณธนัทที่คลินิกบ่ายนี้หน่อยนะคะฉันกลัวเขาจะถูกหลอกซ้ำอีก ข้อความตอบกลับมาทันใจว่าพี่กำลังไป มะลิถอนหายใจด้วยความโล่งอก อย่างน้อยก็ยังมีคนที่ยืนหยัดเคียงข้างความจริงที่ห้องประชุมชั้น4ของคุณโหไทยชนก ผู้อำนวยการคลินิกวัย50กว่าปี ผู้มีใบหน้าเฉียบคมและดวงตาไม่กะ พริบจ้องมองคุณธนัทที่วางแฟลชไดรฟ์ลงบนโต๊ะนี่คืออะไรคะคุณธนัทเธอถามด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยพิษสงคือสิ่งที่ผมอยากให้คุณอธิบายผมลงเงินกับที่นี่เพราะเชื่อมั่นในระบบ แต่ลูกผมอาการไม่ดีขึ้นเลยแถมยังมีท่าทีแย่ลงหลังจากรักษามาหลายเดือนคุณหทัยชนกหัวเราะเบาๆความกังวลของพ่อเป็นเรื่องเข้าใจได้ค่ะแต่เรามีประวัติการรักษาครบถ้วนตามมาตรฐานสากลทันใดนั้นหมอเทพเดินเข้ามาและนั่งลงข้างคุณธนัทพร้อมวางเอกสารอีกชุดบนโต๊ะสวัสดีครับคุณหทัยชนกผมหมอเทพจากโรงพยาบาลศิริราชผมได้ตรวจสอบยาที่เด็กๆใช้แล้วยืนยันได้ว่ามันไม่ใช่ยาฟื้นฟูการเคลื่อนไหวแต่เป็นยากดประสาทขั้นรุนแรงที่ใช้กับผู้ป่วยจิตเวชเฉียบพลัน หากใช้กับเด็กในระยะยาวจะส่งผลเสียต่อระบบประสาทอย่างรุนแรง คุณหทัยชนกนิ่งไปแล้วเหยียดยิ้มคุณไม่ใช่คนของเรา คุณไม่มีอำนาจแทรกแซงการรักษา คุณธนัทตบโต๊ะดังสนั่นผมเป็นผู้ปกครองโดยชอบธรรมของเด็กทั้งสอง ผมมีสิทธิ์ที่จะรู้ว่าเอาอะไรใส่เข้าไปในร่างกายลูกผม บรรยากาศในห้องตึงเครียดขึ้นมาทันที คุณโหทัยชนกเริ่มเสียอาการอาจเกิดความผิดพลาดในการจัดยา ฉันจะให้ตรวจสอบใหม่อีกครั้งหมอเทพไม่ยอม ไม่ใช่แค่ใบเดียวแต่มันหลายใบต่อเนื่องกันหลายเดือน และชื่อหมอก็ไม่มี ในระบบกระทรวงสาธารณสุขนี่ไม่ใช่ความผิดพลาดแล้วครับ คุณโหทัยชนกคุมอารมณ์ไม่อยู่คุณเป็นใครถึงกล้ามาอาละวาดที่นี่ คุณธนัทลุกขึ้นยืนด้วยสายตาเย็นเยียบ ผมคือคนที่เอาเงินมาสร้างที่นี่ และตอนนี้ผมจะใช้เงินและความจริงทวงคืนความยุติธรรมให้ลูกผมเขาเดินจากไปโดยไม่หันมามอง หมอเทพพยักหน้าลาแล้วเดินตามออกไป เบื้องหลังของพวกเขาคุณโหไทยชนกทะลุลงนั่งบนเก้าอี้มือบีบแก้วน้ำจนแตกกระจาย ช่วงค่ำคุณธนัทกลับมาถึงบ้านและนิ่งเงียบตลอดคืน มะลิจะเข้าไปถามอาการแต่เขาให้สัญญาณว่าขออยู่เงียบๆเธอเข้าใจว่าเขาคงกำลังต่อสู้กับอารมณ์และความรับผิดชอบที่ถูกทรยศ จนดึกเมื่อทุกคนหลับแล้วคุณธนัทมาเคาะประตูห้องมะลิ คุณมะลิขอบคุณที่อดทน แม้ผมจะเคยพูดจารุนแรงใส่เธอเปิดประตูและก้มหัวเบาๆฉันแค่ต้องการให้เด็กๆได้มีชีวิตที่แท้จริงค่ะเขานั่งลงบนเก้าอี้และถอนหายใจ วันที่ภรรยาจากไปผมเหมือนตายตามไปครึ่งหนึ่ง ผมทิ้งหน้าที่ให้คนอื่นเพราะไม่อยากเผชิญหน้ากับความเจ็บปวด ผมคิดว่ากำลังช่วยลูกด้วยการส่งไปที่ที่ดีที่สุดแต่กลับกลายเป็นว่าผมส่งลูกไปอยู่ในมือฆาตกรในชุดขาว มะลิวางแก้วน้ำร้อนลงบนโต๊ะด้วยสายตาเด็ดเดี่ยว ยังไม่สายเกินไปนะคะ ถ้าคุณจะเริ่มใหม่เขามองเธออยู่นานแล้วพยักหน้าพรุ่งนี้เช้าผมจะพาเด็กๆไปโรงพยาบาลอื่นผมจะยุติการรักษาที่อรุณคลินิกทั้งหมด และผมอยากให้คุณไปกับเราด้วย มาลิตกใจ คุณหมายถึงไม่ใช่ในฐานะคนรับใช้ แต่ในฐานะเพื่อนร่วมทางที่ผมเชื่อใจที่สุดในตอนนี้ ท่ามกลางห้องที่เงียบสงบ หัวใจของมะลิสั่นไหวอย่างรุนแรง เธอไม่คิดว่าวันหนึ่งคนอย่างคุณธนัทจะพูดออกมาแบบนี้ และที่สำคัญเธอไม่คิดว่าการเดินทางที่เธอแอบเดินมาหลายเดือน ในที่สุดก็มีคนจูงมือเดินไปด้วยกัน เช้าวันรุ่งขึ้นคุณธนัทประกาศยุติสัญญากับอรุณคลินิกต่อหน้าพนักงานทุกคน พยาบาลพิษมีปฏิกิริยารุนแรง แต่เขาเพียงสั่งให้เธอส่งมอบประวัติการรักษาแล้วออกจากบ้านไปทันที ตะวันและฟ้าถูกพาไปยังโรงพยาบาลเด็กหลังจากตรวจอย่างละเอียดหมอสรุปว่าเส้นประสาทไม่ได้ถูกทำลายอย่างรุนแรงตามที่เคยได้รับแจ้งโอกาสในการฟื้นตัวยังมีอยู่ หากได้รับการบำบัดที่ถูกต้องและอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมมะลิได้ยินข่าวดีนั้นจนน้ำตาคลอ เธอวิ่งออกไปที่ระเบียงทางเดินทั้งร้องไห้และหัวเราะ ในคราวเดียวกันในที่สุดความเชื่อที่เธอเก็บรักษามานานก็ได้รับการพิสูจน์คุณธนัทเดินออกมาจากห้องหมอเห็นเธอยืนอยู่เขาไม่ได้พูดอะไรเพียงแต่วางมือบนไหล่เบาๆเป็นการบีบที่อบอุ่นและจริงใจ ท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆยามเช้าบทใหม่ของชีวิตได้เริ่มต้นขึ้น แต่มะลิรู้ดีว่าเบื้องหลังแสงสว่างนี้ยังมีเงามืดซ่อนอยู่เพราะคนที่ก่อเรื่องทั้งหมดนี้คงไม่ยอมให้เรื่องจบลงง่ายๆแน่นอนตอนนี้คุณกำลังรับชมพวกเราจากที่ไหนกันบ้างครับ แล้วสำหรับเรื่องราวในวันนี้คุณมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีส่วนไหนที่ประทับใจเป็นพิเศษบ้างไหมครับอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเล่าความรู้สึกกันได้นะ สุดท้ายนี้ ผมขอส่งความคิดถึงและความห่วงใย ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านพบเจอแต่ความสุขกายสบายใจ และแคล้วคลาดปลอดภัยในทุกที่ทุกเวลาครับ และถ้าหากใครมีเรื่องราวดีๆหรือประสบการณ์ที่น่าสนใจอยากจะแบ่งปัน อย่าลืมมาเขียนเล่าให้พวกเราฟังกันด้วยนะครับ เรื่องราวของคุณอาจจะเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ให้กับใครหลายคนได้เสมอครับ